สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับช่องเก๋งสายคุยนะครับ วันนี้ก็มีรถ เวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ มานำเสนอนะครับ ก็รถคันนี้มีเอกสารนะครับ มีเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ ภาษีขาดไม่เกินนะครับ เอกสารผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ อยู่ ในบ้านนะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อยู่กลางทุ่ง สับปะรดนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ ในห้องเช่าก็เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเพื่อนๆในห้องเช่านะครับ ก็ เอาใจวัยรุ่นสายเชงนะครับ วันนี้ ราคาก็เดี๋ยวเปิดไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ สามารถ โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รถอยู่ที่จังหวัดระยอง อำเภอปลวกแดงนะครับ ก็ เจ้าตัวรถคันนี้นะครับ อาจจะเปิดราคาไปไม่แพงมากนะครับ เพราะว่า ตัวรถเองก็ เครื่องเดินเบาได้นะครับ แต่ว่าเวลาไปขับ รถมัน วอดนะครับ ก็คือรถ อาจจะไล่ยังไม่จบนะครับ อาจจะเป็นที่หัวฉีดหรือว่าอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ คนไหนสนใจนะครับ สภาพก็จัดมาเรียบร้อยแล้วก็ สายเชงนะครับ เอาใจสายเชงนะครับ คนไหนสนใจนะครับเหลือแค่ไปเก็บ รายละเอียด อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไปเช็คระบบ จ่ายเชื้อเพลิงนะครับ เพราะว่ารถเวลาวิ่งแล้วมันวอด นะครับ แต่ถ้าเวลา รถรอบมันมานะครับ ก็ วิ่งได้ พอสมควรนะครับ รถเป็นเครื่อง เอ่อ ห้าสิบสามนะครับ ชักศูนย์นะครับ เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ นี่ก็เป็นองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ก็ มีเบรกหน้านะครับ เป็น เบรก ดิส นะครับ ดิสหรือดัมไม่รู้ผม จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ระบบ เรือนไม้นะครับ มีสายไม้นะครับ แต่ว่าเรือนไม้ค้างนะครับ ระบบไฟเลี้ยวติดนะครับ ระบบไฟเลี้ยวหน้าหลัง ติดนะครับ นี่ครับ ซ้ายขวานะครับ แต่ว่าไม่โชว์ขึ้นหน้าจอนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟก็เป็นไฟ หน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นองค์ประกอบ โดยรวมนะครับ เป็นกรองอากาศ ดูดสดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะครับ ที่ โทรศัพท์ย้อนแสงครับ เพื่อนๆก็อาจจะดูได้ไม่ชัดเจนนะครับ ชุดสีสวยครับ ชุดสี แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับชุดสีนะครับ นี่นะครับสายเชงนะครับสายเชงเอาใจวัยรุ่นสายเชงนะครับ ก็องค์ประกอบโดยรวมนะครับ นี่เป็นรอบเดินเบาของรถนะครับ แต่เวลาวิ่งอ่ะมันวอดนะครับเพื่อนๆก็ไปไล่เก็บงานเอาเองนะครับ ก็เปิดราคาไปไม่แพงมากนะครับก็เผื่อให้เพื่อนๆไปไล่เก็บ รายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ องค์ประกอบรถก็ ชุดสี สวยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว แถวนี้ก็อยู่ในห้องเช่านะครับเดี๋ยวเขาจะ ว่าให้เรานะครับว่ารบกวนเสียงดังนะครับ เอาเป็นคลิป สั้นๆนะครับเป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับรถอยู่จังหวัดระยองนะครับอำเภอปลวกแดงนะครับมานี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องไปไล่ระบบหัวฉีดอีกนิดหน่อยนะครับ ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับเปิดไว้เผื่อเพื่อนๆไปเก็บงานอีกนะครับรายละเอียด ตรงเช้งนะครับ รถสวย นะครับสะอาดตานะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับเผื่ออผม มีรถใหม่ๆสวยๆเข้ามาก็จะทำคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่มีตากล้องมาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปให้นะครับก็ถ่ายกันแบบสดๆเลยครับไม่มีการตัดต่อนะครับ ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องเก๋งสายคุยด้วยนะครับขอบคุณครับ